ดูว่าเพชรศิลาซ้ายครับซ้ายจากหนองหานครับเพชรศิลาครับว่าอุรชาเอ้ยเปิดทีบหน้าเข้าไปครับแม่เฉียวๆครับเมื่อเช้าก็ปากแตกไปแล้วครับวันนี้อะไรจะแตกครับเมื่อเช้านี่ปากแตกไปแล้วครับปากเจอไปแล้วครับวันนี้ซ้ายกับซ้ายเนี่ยซ้ายซ้ายบังตอ หรือว่าซ้ายเพชรศิลา แฟนคลับชอบแบบไหนมาดูครับซ้ายซ้ายบังตอหรือว่าโชคพันล้านตัวเดียวกันครับไอ้โอ้ยบอกนอกแล้วครับโชคเพชรพันล้านโอ้ยโดน เป็นไงเปิดเกมมาครับศิลาไม่เล่นเชิญเพชรศิลาจัดหนักครับไม่ต้องมีคะแนนครับเพชรศิลาบอกจะน็อกอีกหรือเปล่า บางตอนจะโดนน็อกอีกหรือเปล่าครับไฟที่แล้วก็ไม่มีคะแนนครับไม่ได้ตัดสินคะแนนไฟที่แล้วไฟนี้จะโดนน็อกอีกหรือเปล่า นี่ครับเพชรศิลาบอกแล้วจัดหนักจัดเต็มเตะขาลงไปโอ้โห บอกแล้วเอาครับจอขาเอาเพชรศิลาออกการหรือเปล่า ไฟนี้ปังตอมาเล่นล่างแล้ว ปังตอเตะขาเพชรศิลาโอ้ยยางแตกเลยเพชรศิลาเพชรศิลา บอกจะมาแก้แค้นจัดการให้เด็กครับเพชรศิลาเอาอุ้ยกัดฟันใจโอ้โหขวาตรงนี้ติดเอาละครับเอาคืนครับช่วงเอาคืนเด้งโอ้ยแล้วปังตอขวางหน้าปังตอขวางแล้วแทงปังตอมวยเข่าครับแทงนี่บอกแล้วปังตอมวยเข่าปังตอไม่เล่นนอกครับตอนนี้เดินติดคิดตั้งปังตอแทงเข่าเอาละครับเพชรศิลาหนีไม่ออกทำไงเพชรศิลาโดนรวบโดนรัดโดนบิดเอาจังหวะนี้เอาแล้วก็พลักกำลังเอาแล้วบิดไม่ลงยังไม่ลงเอาดิทำงานครับเพชรศิลาครับต้องออกแข้งซ้ายครับวงในนี่น่าจะเสียเปรียบทางด้านปังตอครับเพราะปังตอได้ใหญ่ได้โอ้โหได้น้ำหนักเอาละครับเอาเพชรศิลารวบล่างรัดว่าไงหลักเหลี่ยมตีเขาแล้วเพชรศิลาดอกนี้เอาเพชรศิลาหนีไม่ออกก็ต้องสู้ในครับตอนนี้เอาละปังตอโดนแล้วครับโดนนี้ปังตอโดนบ้างโอ้ยปังตอรู้ว่านอกนี่เสียเปรียบเกาะติดคิดตังรวบรัดตีเขาตีเขาตีเขาเอาแล้วครับเอาโอ้ยโอ้ยเอาแล้วเพชรศิลาชลาบอกไปใจทองเพชรศิลาเตะซ้ายปังตอแทงลงไปครับ ว่าไงโอ้ยเพชรศิลาต่อยซ้ายเพชรศิลาครับแทงเขาโอ้ยแทงดักครับแรงเขานี่มีเขารอดักขวางหน้า โอ้ยเพชรศิลา แล้วครับโมโหแล้วครับเพชรศิลาโมโหบอกเราใหญ่ศูนย์ใหญ่กูศูนย์เรียกกูแห้งบ่เรียกกูแห้งบ่แทงเป็นไงดอกนี่ปังตอเอาเริ่มละตีไปเลยแทงแต่ละดอกเอาล็อกคอมาล็อกคอตีได้ไหมยังไม่ได้ครับเพชรศิลาหมุนลงไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วครับขวางหน้าครับขวางตัวฟันศอกครับตรงนี้โอ้ยเพชรศิลาโดนศอกเอาปังตอจัดหนักครับมาไปนี่โอ้โหเดิมพัน1 ล้านบาทจะเป็นของใคร ปังเดิมพัน1 ล้านบาทเดิมพัน1 ล้านบาทบิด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 เอ้โอ้ยเอาสายทำงานหรือเปล่าอ้าวสายได้มารับสายสองดอกเขาเต็มเต็มเอาแล้วครับตีได้ไหมปังตอเริ่มเอาแล้วครับเพชรศิลาฮึดขึ้นมาครับบิดบิดเอาไปเทครับยกสุดท้ายดูต่อครับเอาแล้วครับ ชิงดำครับรู้ว่าต้องชิงดำแล้วยกนี้ มาดูครับแฟนคลับช่วยตัดสินด้วยครับให้แฟนคลับเป็นคนตัดสินครับให้ทุกท่านเป็นคนตัดสินครับ ที่ดูอยู่นะช่วยเป็นกรรมการให้ด้วยเพื่อไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบให้แฟนคลับเป็นคนตัดสินครับว่าใครเป็นคนสมควรจะได้รับชัยชนะ1 ล้านบาทไฟนี้เอาละครับปังต่อครับเดินในเพชรศิลาเพชรศิลาแล้วตีเขาเอาละเอาละเอาดูใครตีดูใครตีดูใครจับดูใครได้เปรียบครับเอาเพชรศิลาได้ลงไปปังต่อมาแต่โดนซ้ายเพชรศิลาปังต่อเอาเพชรศิลาได้ไปแจ้งไปโอ้โห โอ้ยโอ้ยน่าเกลียดน่าชังครับดอกนี้โอ้น่าเกลียดน่าชังเหลือเกินโอ้โหเพชรศิลาโชว์สวยเอาละครับตอนนี้โชคพันล้านโมโหแล้วครับโดนลูกเมื่อกี้เข้าไปเอาละครับต้องแก้รับต่อยครับเพชรพันล้านเพชรศิลาครับคุมเกมครับตอนนี้เตะเขี่ยขาหน้าแล้วลงไปโอ้โหไม่เล่นเดิมไปภาษาครับตอนนี้ออกลูกฝีมือครับเกี่ยวล่างเอาว่าไงเพชรพันล้านโชคพันล้านจะซ้ำเติมหรือเปล่าจะโดนหรือเปล่าว่าเสียมาแล้วครั้งที่แล้ววางหน้าแทงได้ไหม เอาละครับเอาให้แลกเขาวางหน้าแทงเขาโชคพันล้านบังเอาละเพชรศิลาดักรอเพชรศิลาตั้งกำแพงหมุนออกไปเอาละครับโอ้แตกว้าวเสียหลักเอาโอ้เอาละครับเป็นชัยเพชรศิลาขยับเข้าหาต่อยหน้าเอาละเตะขวาโอ้โห ดูไม่ออกบอกไม่ถูกบอกว่าต้องดูว่าใครชนะครับเตะครับเอา ฉันคิดว่าใครชนะครับ ใครจะได้รับการชูมือครับเดิมพัน1 ล้านบาทจะไปฝั่งไหนเอาละครับเอาว่าไงมั่นใจทั้งคู่ครับมั่นใจครับกลัวเสียหลักเสียเหลี่ยมโอ้ยเพชรศิลาก็มั่นใจครับโชคพลานรู้สึกว่าเอาว่าไงไม่เข้าครับ เจ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วเอ้ยเอ้ย ดูนะครับผลการแข่งขันคู่ ชิงแชมป์ระหว่างโชคพันล้านครับ1,000 1,000 ล้านบาทกับเพชรศิลาตัดสินผู้ชนะได้แก่มุม โอ้ค่าแชมป์ครับเข็มขัดครับเข็มขัดเอาเข็มขัดมาครับโอ้ โอ้เป็นทางด้านเพชรศิลาครับโอ้ย้ำชัยได้แชมป์ไปครองแล้วก็เดิมพันอีก1 ล้านบาทไปครองครับโอ้โห